สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากมีกลุ่มดาวพิเศษได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีเมษ กลุ่มดาวพิเศษที่ว่านี้ประกอบไปด้วย ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธค่ะ ดาวทั้ง3ดวงนี้ถือเป็นกลุ่มดาวพิเศษนะคะ เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนใด ก็จะส่งผลดีต่อภพเรือนนั้นมายังเจ้าชะตา มายังเจ้าลัคนาค่ะ กลุ่มดาวพิเศษนี้มีความสัมพันธ์กันที่ดีอย่างมากนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวคู่มิตร เป็นคู่ดาวแห่งนักปราชญ์เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหา ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำส่งผลในเรื่องของเสน่ห์และการเงินการทองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล จะส่งผลในแง่มุมของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศค่ะ กลุ่มดาวพิเศษ3ดวงนี้เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษย่อมส่งอิทธิพลดีๆต่อแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะว่าคุณจะได้รับผลได้รับอิทธิพลจากกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนับตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ค่ะและดาวพระพฤหัสก็จะสถิตอยู่ในเรือนมรณะนี้เป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีเต็มไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคม ปี 2568 ถือว่าในระยะช่วง 1 ปีตรงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะประมาทไม่ได้ต้องรอบคอบแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะเจอกับเรื่องราวที่แย่อุปสรรคปัญหาหรือเรื่องร้อนอกร้อนใจไปซะทุกประการนะคะเพียงแต่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลอย่าประมาทใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบมีสติการคิดการอ่านการตัดสินใจเรื่องราวใดก็ขอให้เป็นไปอย่างรอบคอบและก็คิดพิจารณาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนจะดีที่สุดค่ะหลังจากที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่เรือนมรณะของดวงชะตาหลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปได้เจอสิ่งใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่ๆเช่นกันมันก็เป็นโอกาสดีในเรื่องของการเดินทางนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลปัญหาส่วนปัญหาข้อดีส่วนข้อดีนะคะคุณจะต้องแยกออกจากกันค่ะ และหลังจากที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายได้ประมาณ1สัปดาห์ ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีตุลก็ได้โคจรเข้าสถิตที่ราศีเมษมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์และมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งการมาเจอกันครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นกลุ่มดาวพิเศษค่ะซึ่งกลุ่มดาวพิเศษประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธกลุ่มดาวกลุ่มนี้จะให้ผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมากเพราะกลุ่มดาวกลุ่มนี้ได้ทำการโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณตามหลักโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าเมื่อกลุ่มดาวพิเศษโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนใดได้ตำแหน่งใดเขาจะกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวดีๆที่ภพเรือนนั้นและถ้าเล็งมายังลัคนาราศีเกิดก็จะส่งผลดีต่อเจ้าชะตาต่อเจ้าลัคนาโดยตรงเลยนั่นเองนะคะดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุลได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดและได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะนับตั้งแต่กลางเดือนเมษายนมาจนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมปี 2567 ค่ะถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่ชาวลัคนาราศีตุลจะกอบโกยเงินทองจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงการค้าการขายจะคล่องตัวเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวลาภะหากชาวลัคนาราศีตุลท่านนั้นทำธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้จะสำเร็จราบรื่นมีกำไรให้คุณได้เห็นได้กอบโกยเป็นกอบเป็นกำส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านใดทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสาร ทำงานเกี่ยวข้องกับ เป็นพนักงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นพนักงานออฟฟิศข้าราชการ ในระยะนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่ดาวของคนอาวุโสโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดนั่นหมายความว่าคุณจะเป็นที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีดาวพระอาทิตย์เล็งลัคนาราศีเกิดโชคลาภวาสนาเรื่องราวของชื่อเสียงจะโดดเด่นอย่างมากและดาวพระอาทิตย์ไม่ได้สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิเพียงดวงเดียวค่ะยังมีดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลโคจรร่วมด้วยดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่สมพลตามหลักโหราศาสตร์นะคะดาวคู่สมพลคือดาวที่มาเจอกันแล้วให้กำลังเท่ากับ27ดาวพระอาทิตย์มีกำลัง6ดาวพระศุกร์มีกำลัง21รวมกันเป็นกำลัง27เขาเรียกว่าดาวคู่สมพลเมื่อดาวคู่สมพลคู่นี้โคจรเล็งลัคนาราศีเกิดตัวคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนะคะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเสน่ห์อย่างมากการพูดการเจรจาการกระทำเรื่องราวต่างๆจะสำเร็จราบรื่นชาวลัคนาราศีตุลจะมีพลังงานที่ดีมากในระยะนี้นะเพราะว่าดาวศุภเคราะห์โคจรเล็งลัคนาราศีเกิดและยิ่งไปกว่านั้นวันที่7พฤษภาคมปี 2567 ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาสถิตร่วมอยู่ที่เรือนปัตตนิของดวงชะตาก่อเกิดเป็นกลุ่มดาวพิเศษค่ะทีแรกเมื่อดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกันเขายังไม่ถือว่าเป็นกลุ่มดาวพิเศษนะคะพอดาวพระพุธโคจรเข้ามาสมทบตามหลักโหราศาสตร์ก็จะถือว่าเป็นกลุ่มดาวพิเศษที่จะให้ผลแบบพิเศษเพราะดาวทั้ง3ดวงนี้มีความสัมพันธ์กันในมุมที่ดีจะส่งพลังงานส่งอิทธิพลส่งกำลังให้กันอย่างดีมากๆเพราะดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรค่ะเป็นคู่สติปัญญาเป็นคู่ดาววิชาการเป็นคู่ดาวแห่งการประชาสัมพันธ์เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหาเมื่อชาวลัคนาราศีตุลประสบกับปัญหาทุกร้อนใจใดๆดาวคู่นี้มาเจอกันคุณจะสามารถคลี่คลายได้และเป็นช่วงที่คุณจะแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมีวิชาการมีความรู้มีสติปัญญามีความสามารถดีนะคะส่วนดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำดาวคู่นี้เมื่อโคจรมาเจอกันจะทำให้การพูดการเจรจาของเจ้าชะตามีเกณฑ์มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นคำพูดคำจาของคุณจะดึงดูดผู้คนให้เข้ามารับฟังนะคะและไม่พอเท่านั้นยังส่งผลดีต่อด้านการเงินการทองจะทำให้เงินคล่องตัวเงินจะเทมาไหลมาเหมือนกระแสน้ำและดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ก็ยังให้ผลในเชิงของความรักความสัมพันธ์ด้วยดังคำกลอนที่ว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารมีเสน่ห์มากดึงดูดเพศตรงข้ามมากแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะการที่ตัวคุณมีเสน่ห์แรงขนาดนี้เนี่ยหากชาวลัคนาราศีตุลท่านนั้นมีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วจะเป็นช่วงจังหวะที่มีปัญหาสั่นคลอนกับคนรักคู่รักด้วยเสน่ห์ของคุณอาจจะไปถูกตาต้องใจใครทำให้มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาพูดคุยหรือตัวคุณไปชอบใครทั้งๆที่ตัวเองมีคู่อยู่แล้วก็เกิดขึ้นได้เกิดเป็นความรักลับๆเกิดเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆได้เช่นเดียวกันดวงดีมากเสน่ห์แรงมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุลพอดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระศุกร์เนี่ยนอกจากจะส่งผลในเรื่องของเสน่ห์คำพูดคำจาแล้วยังส่งผลดีต่อด้านการเงินอย่างที่บอกไปด้วยนั่นเองนะคะเงินคล่องตัวไหลมาเทมาคนที่ทำการค้าการขายคนที่ทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์จะเห็นชัดเจนเลยว่ากระแสของการเงินไหลเวียนดีมากขึ้นค่ะส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็อย่างที่สมัยได้ยกตัวอย่างไปเพราะว่าเป็นดาวคู่สมพลจะส่งผลในแง่มุมของชื่อเสียงนะคะลาภยศเกียรติยศต่างๆดาว3ดวงนี้เมื่อสถิตอยู่ที่เรือนใดจะนำความสำเร็จจากเรือนนั้นมาสู่เจ้าชะตาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นเหมาะมากๆในระยะนี้ที่คุณจะจัดการสิ่งสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องโฉนดเรื่องที่ดินเรื่องเอกสารนะคะเรื่องของการเงินการทองการมุ่งมั่นหาเงินการตั้งเป้าหมายต่างๆจัดการวางแผนในระยะนี้นะคะโชคลาภความสำเร็จรอคุณไม่ไกลแล้วค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆ จากดาวทั้ง3ดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธ เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวของความสำเร็จและราบรื่นค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ